กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Sao Sao in Sweden เหมือนเดิม คือเก่าคือเก่านะจ๊ะเนาะอยู่หลังบ้านจ้ะกับอากาศแจ่มใสเนาะร้อนจ้ะทุกวันนี้ซุมื้อนี้ฮ้อนนะจ๊ะเนาะ คือเจียนฝนคือสิบ่ตกดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เว้าเรื่องฝนฟ้าอากาศเนาะจ๊ะเนาะบ่เป็นใจเนาะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะสาวเรือน้อยก็จะแซบอีกแล้วนะจ๊ะมาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะว่าสาวเรือน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปแซบน้ำอีหยังนะจ๊ะเนาะไป นี่เลยจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บๆนะจ๊ะเนาะกับตำมันบักหัวแครอทจ้ะ ตำหัวแครอทแซ่บๆนะจ๊ะเนาะมาจ้าพี่น้องจ้ะกับน้ำอันบลูเบอรี่จ้ะทุกคนจ้ะน้ำบลูเบอรี่นะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยกันอัน ผสมน้ำมาแล้วนะจ๊ะเนาะกับซ้อนอันหนึงจ้ะ หิวจ้ะพี่น้องจ้ะหลังจากทำงานเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ กินกับสาวเรือน้อยนะจ๊ะนะ ตำหัวแครอทอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อาหารคนจนนะจ๊ะเนาะ แซ่บ บ่ใส่มือนะจ๊ะเนาะใส่มือแล้วเฮา สดน้ำบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะทุกคนจ้ะมากินกับสาวเรือน้อยนะจ๊ะเนาะหาห้องอันแล้วห้องจานกันจ้ะ นมเส้นจ้ะ นมเส้นเหนียวนุ่มนะจ๊ะ นี่เลยพี่น้อง แซ่บ ครั้ง เช้า กะหล่ำจ้ะพี่น้องจ้ะ กะหล่ำอยู่ประเทศนี่แข็งนะจ๊ะเนาะยำบ่เท่าใดกัน บ่คือบ้านเฮาจ้ะกะหล่ำบ้านเฮา บ่แข็งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะอยู่นี่แข็งแข็งจ้ะ สดน้ำ มันเปิด สมแขวท่านได้เศร้าอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะบางเที่ยงอันกินหมักสมนะจ๊ะเนาะ ยำอยู่กวบกวบกวบจ้ะ บัดนี้ก็สมแขวเนาะจ๊ะเนาะ น้ำเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำเส้นต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะจ๊ะเนาะ ของ เอาไปก่อน เกะกะ คนใส่เข้าคนเข้ากันก็เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำตำบักส้มจ้ะ แซ่บ หิวจ้ะพี่น้องจ๋ากินเร็วอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ มาจ้าคำใหญ่ๆโตๆเลยนะจ๊ะ พริกหวานจ้ะ งับกล้องออก งับออกจ้ะ ตายเลย ที่กินเผ็ดก็เขาบ่ได้ดอกจ้ะสาวเหลือน้อยนะพี่น้องจ้ะ ใส่พริก10 เม็ดก็พอตายแล้วจ้ะตอนนี้ เธอสิกิน100 เม็ดคือเขาเจ้าสาวเหลือน้อยที่บ่เข้าโรงพยาบาลด้วยจ้ะ แห้งเฒ่าแห้งกินเผ็ดบ่ได้นะจ้ะทุกคนจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะนะ ขอบคุณ มื้อนี้บ่พ้อหัวเขียวจ้ะ บ่เฮ็ดให้รำคาญใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หัวเขียวบ่มาจ้ะ โอ้ พุ่น ตรงนี้ <laughs> เอาหัวตำอันกระจกเปิงๆ อยู่พุ่นจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มองหน้าเบื้องหลังนะจ๊ะเนาะ บักหัวเขียวมันนั่น วีวีวีอยู่อันข้างหลังนี่จ้ะ มาจ้ะ สดน้ำ เม็ดนะจ๊ะเนาะเพราะว่า นับใส่จ้ะแต่กระสูบ่ไหวนะจ๊ะทนไม่ไหวเลยจริงๆนะจ๊ะเนาะ ส่วนจะไปกิน100 เม็ด1,000 เม็ดคือเขาเจ้าคือที่บ่ได้ดอกจ้ะต้องตายแท้แน่นอนนะจ๊ะเนาะทุกจ้าทุกคนจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายหลายเลยเนาะจ๊ะเนาะกับ ที่ทุกคนทุกคนและพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะจ๊ะ ที่ผ่านเข้ามาชมในช่อง Sao sao in Sweden นะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวเหลือน้อยด้วยนะจ๊ะช่องสาวสาวสวีเดนจะได้ เดินหน้าต่อไปโดยที่ว่ามีกำลังใจเต็ม100%จ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าเป็นนางไห้ก้อนนะจ๊ะเนาะ <laughs>